แอสตันเพื่อนร่วมทางที่จะยันวางใจ
Aston Power Light กล้องติดรถยนต์ที่เกิดมาแกร่ง ตัวเดียวจบเก็บครบทุกฟังก์ชัน รวมความสุดยอดไว้ในที่นี่ที่เดียว ให้ความคมชัดถึงระดับ Full เอช ดี สามารถบันทึกวิดีโอได้ชัดกว่า เห็นเลขทะเบียนได้ดีกว่า และบันทึกได้กว้างกว่า ครอบคลุมทั่วทั้งถนน ส่วนกลางคืนไม่ต้องกังวลว่ากล้องจะมืดหรือบันทึกไม่ได้ เพราะกล้องของเราชัดจริง สว่างจริง สว่างชัดเห็นทะเบียน และที่สำคัญ สว่างชัดแม้ในซอยมืดหรือถนนต่างจังหวัด จอภาพยังสว่างกว่า มองมุมไหนก็ชัด มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง สี่จุดห้า นิ้ว ใหญ่กว่ากล้องทั่วไปในท้องตลาด และเมนูยังเป็นภาษาไทย ทำให้การใช้งานต่างๆ ตั้งค่าได้อย่างง่ายดาย สามารถแบ่งหน้าจอได้หลากหลายรูปแบบ มาต่อกันที่ดีไซน์ เจ้ากล้องตัวนี้มีขนาดใหญ่ดีกว่ากระจกรถเดิมอย่างแน่นอน แถมกระจกยังเป็นสีใสไม่หลอกตาอีกด้วย ติดตั้งกล้องทั้งทีกล้องเดียวคงไม่พอ ต้องบันทึกเหตุการณ์ได้ครอบคลุมทั้งหน้าและหลัง เราจัดกล้องหลังความคมชัดสูง และที่เด็ดไปกว่านั้น เมื่อเราเข้าเกียร์ถอย กล้องจะโชว์ภาพพร้อมมีเส้นบอกระยะให้อีกด้วย ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้คุณไปอีกขั้น และที่ว้าวมากๆนั่นก็คือ เมื่อต่อกล้องหลังกล้องหน้าตามท้องตลาดทั่วไปจะถูกลดความละเอียดลง แต่ Aston Power Light ให้สเปคมาแบบจัดเต็ม ยังคงชัดเห็นทะเบียนไม่ลดคุณภาพแน่นอน ส่วนการติดตั้งก็ง่ายมากๆ คุณเองก็ทำได้เองไม่ต้องง้อช่าง หนึ่ง เสียบ Memory Card และสวมครอบทับกับกระจกเดิม สอง เสียบสายชาร์จกล้องหน้าและกล้องหลังเข้ากับตัวกล้อง สาม เชื่อมต่อกับที่จุดบุหรี่ เพียงเท่านี้ก็ทำการบันทึกให้คุณได้ทันทีเลยครับ และที่เด็ดของกล้องรุ่นนี้ Aston จัดเต็มกับฟังก์ชันระดับรถหรู G Sensor ล็อกไฟล์ทันทีเมื่อเกิดแรงกระแทก Parking Mode บันทึกขณะจอดเมื่อมีคนมาทำอะไรกับรถของคุณ ดับเบิลยู ดี อาร์ ปรับแสงอัตโนมัติ หมดปัญหาเรื่องภาพย้อนแสง Motion Detection ตรวจจับการเคลื่อนไหวเมื่อมีคนเดินผ่าน และสุดท้าย Loop Recording บันทึกวนซ้ำอัตโนมัติเมื่อความจำเต็ม กล้องจะบันทึกต่อเนื่องไม่มีสะดุด ไม่ต้องมานั่งลบไฟล์ให้เสียเวลาเลยครับ และหากใครกังวลว่าแสงจากกล้องจะกวนสายตาขณะขับขี่ ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะสามารถตั้งเวลาพักหน้าจอได้ โดยที่กล้องยังบันทึกวิดีโออยู่ แบบนี้เลยครับ Aston Power Light กล้องติดรถยนต์ที่เกิดมาแกร่ง ตัวเดียวจบเก็บครบทุกฟังก์ชัน ซื้อครั้งเดียวได้ถึง สอง ต่อ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ภาพก็ชัด กลางคืนก็สว่าง ห้ามพลาดเลยทีเดียวเชียว สำหรับลูกค้า หนึ่งร้อย ท่านแรก ซื้อกล้องอย่างเดียวคงไม่พอ เราจัดโปรไปเลย ซื้อหนึ่งแถม อย่างแรก Micro เอส ดี Card สามสิบสองกิกะไบต์ ผ้าไมโครไฟเบอร์ของแท้อย่างดี ฟองน้ำล้างรถ แชมพูล้างรถ ดี วัน ครีมขัดสีลบรอยขีดข่วน กล้องหลังกันน้ำสายยาว ห้าจุดห้า เมตร นำของสัมมนาคุณไปใช้คู่กับรถคันโปรดของคุณได้เลย ทั้งหมดนี้สินค้าและของแถมรวมมูลค่ากว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้รับไปเลยในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็มจากแบรนด์ Aston ที่มีคุณจียอนเป็นพรีเซนเตอร์ มีบริการหลังการขาย call center สองร้อย คู่สาย เครื่องมีปัญหาส่งเคลมได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วไทย ได้รับรางวัลการันตีมาแล้วมากมาย หากสนใจสินค้า คลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลย ช้าหมดอดนะครับ